หลังจากที่เราเรียนจบมานะเว้ยไม่ว่าคุณจะเป็นใครนะครับคุณก็ต้องทำงานอาจจะเป็นงานประจำงานพาร์ตไทม์รับจ็อบหรือว่าเป็นนายตัวเองทำธุรกิจทุกอย่างล้วนเป็นงานเว้ย เราหนีจากมันไม่ได้หรอกนะครับ แต่ทีนี้วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง ทำไมคุณควรลองที่จะทำงานประจำแล้วก็ข้อดีของมันนะครับแต่ จะเล่าเรื่องของผมให้ฟังก่อนแล้วกันว่าผมเริ่มทำงานตอนไหนทำงานประจำเป็นยังไงบ้างแล้วก็จะมาแพร่มๆให้ฟังนะครับ ผมเนี่ยเริ่มทำงานตอนประมาณม.5 นะครับซึ่ง ในตอนนั้นเนี่ยโควิดมามันก็เลยพอที่จะมีเวลาไปแบบหางานทำนะครับผมก็ไปทำงานพาร์ตไทม์เป็นงานย่างเนยนะครับผมซึ่งเกี่ยวกับหมูกระทะบุฟเฟต์อะไรประมาณนี้ ด้วยความที่นี่แหละออนไลน์เว้ยเราผมก็แค่เข้า classroom ไปแบบเช็กชื่อเฉยๆแล้วผมก็ปล่อยทิ้งอาจารย์ก็พูดไปนะครับก็ขอโทษอาจารย์ด้วยนะครับที่ตั้งใจสอนแต่พวกผมแม่งก็เสือกส้นตีนแต่ก็นั่นแหละครับอาจารย์มันออนไลน์มันแบบอะไรก็ไม่รู้นะครับผม anyway ผมก็เริ่มทำพาร์ตไทม์เว้ยซึ่งตอนนั้นเนี่ย ทำอาทิตย์ละ3-4วันเองมั้งนะครับโดยเฉลี่ยเพราะว่าย่างเนยเนี่ยเขาต้องสลับคนมาเข้าเนื่องจากมีพนักงานที่มาลงงานเยอะมันจะเป็นการแบบว่าลงงานว่าอาทิตย์นี้คุณอยากเข้างานวันไหนบ้างแล้วผู้จัดการเนี่ยเขาก็จะแบบมาเลือกดูว่าอะจะให้ใครมาวันไหนอะไรยังไงบ้างนะครับประมาณนี้ ซึ่ง ในตอนนั้นเนี่ยก็ค่อนข้างดีนะมันเป็นงานพาร์ตไทม์แรกซึ่งก็สนุกมากผมก็ grateful กับงานนี้มากจริงๆมันแบบ ได้เพื่อนได้คนรู้จักได้พัฒนา soft skill นะครับได้สร้าง connection blah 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 คือแบบแม่งโคตรดีเลยเว้ยแต่ ข้อเสียมันก็หนักเหมือนกัน คือผู้จัดการเนี่ยไม่ใช่ผู้จัดการเจ้าของร้านเนี่ยเขามีอยู่3คนนะครับเป็นหุ้นส่วนคนหนึ่งเนี่ยคืออาจารย์ก๊อฟซึ่งแบบผมรักเขามากๆเขาเป็นคนที่ชิลนะครับแล้วก็เล่นกับเด็กอะไรอย่างเงี้ยเจ๋งมากส่วนอีก2คนเนี่ยไม่ได้บอกว่าแย่เว้ยแต่ว่า จะเข้มเคร่งและก็แนวคิดที่แบบ ดูไม่ค่อยโอเคสำหรับผมเท่าไรนะครับแต่ไม่ลงลึกแล้วกันซึ่ง ไอ้ตอนนั้นเนี่ยผมก็เริ่มศึกษา Self Improvement แล้วนะครับแล้วก็ศึกษาเรื่องธุรกิจแล้วผมไปอ่าน The 4 Hour Work Week แล้วผมก็เริ่มเข้าใจว่าเออเวลาของเรามีค่ายังไงอะไรยังไงบ้างเราควรคำนวณเวลาของเราประมาณนี้จริงๆเราทำงานเนี่ยไม่ได้แค่8ชั่วโมงนะเราทำงานมากกว่านั้น blah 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 เว้ย แล้วผมก็อยากที่จะทำยูทูบมากขึ้น งั้นตอนนั้นคือเริ่มทำยูทูบแล้ว ทีนี้ ด้วยความที่มันทำงานแบบ3-4วันต่อสัปดาห์ก็จริงเว้ยแต่ว่าบางวันใช่ไหม เราไม่ได้ลงงานแต่ว่าคนไม่มีเขาก็จะโทรมาตามแบบต้ามาช่วยหน่อยได้ไหมอย่างเงี้ยด้วยความที่แบบเราก็เกรงใจเราก็สนิทกับเขาเราก็แบบเราก็ไปช่วยแต่พอมันนานๆเข้ามันก็แบบไอ้เหี้ยเราก็ไม่ชอบเปล่าวะเราอยากมีอิสระคือวันหยุดก็คือวันหยุดจะมาโทรตามทำไมแต่เข้าใจนะเข้าใจว่าเขาแบบมาขอให้เราช่วยเราสามารถปฏิเสธได้ <coughs> แต่เอาจริงใช่เปล่า มันก็ไม่เชิงปฏิเสธได้เพราะปฏิเสธไปปุ๊บมันก็เหมือนแบบค่าความสนิทลดลงมันก็ไม่เชิงขนาดนั้นหรอกแต่แบบคุณก็พอจะนึกภาพออกใช่ไหมมันก็ดูแบบ ดูบาดหมางเออแต่อะไรประมาณนี้ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็ช่างมันแล้วกันนะครับก็ ทำให้ผม เริ่มที่จะ ศึกษาเรื่องของการเป็นนายตัวเองมากขึ้นตอนนั้นเนี่ยก็มีเรื่องของไรเดอร์แล้วไรเดอร์ค่อนข้างบูมนะครับแล้วก็ได้เงินค่อนข้างเยอะผมก็เลยลาออกเว้ยแล้วก็สมัครไรเดอร์ซึ่งตอนนั้นได้เป็นแอป Panda แอป Panda มันเปิดไวสุดนะครับ ก็ขับๆไปแล้วก็เกิดเรื่องอย่างที่เคยเล่าไปนั่นก็คือรถชนนะครับแล้วก็หน้าเละ ก็พักฟื้นไปนะครับประมาณเดือนหนึ่ง ตอนที่พักฟื้นเนี่ยผมก็ ไปรับจ็อบนะครับไปรับงานอิเวนต์ไปรับงานแจกใบปลิวนั่นนี่นู่นเว้ยแล้วก็ไปสร้าง connection อีกทำจนแบบเขาชวนผมไปเป็น Extra Netflix เว้ยแต่ก็อดนะครับเพราะว่า นี่แหละรถชนก่อน ทีนี้ พอพักฟื้นจนที่แบบได้ที่แล้วนะผมก็ ศึกษาเกี่ยวกับชีวิตมากขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของงานมากขึ้นทีเนี้ยผมก็ไปเจอกับ mindset ที่แบบว่าเฮ้ยเราเนี่ยเป็นทาสให้กับเงินนะเราเป็นทาสให้กับพวกบริษัทยักษ์ใหญ่นะซึ่งมันก็จริง แล้ว ผมก็เลยแบบว่าอยากเข้าไปรู้ว่า การที่เราไปเป็นพนักงานประจำอะครับมันเป็นยังไงแบบพนักงานประจำจริงๆอะตอนทำย่างเนยมันเป็นแค่พาร์ตไทม์ใช่ไหมทำแค่3-4วันอันนี้มันคือแบบทำ6วันต่อสัปดาห์วันละ8-9ชั่วโมงนะครับมีเจ้านายมาอย่างงู้นอย่างงี้มีแบบมีระบบบริษัทมีเว็บไซต์มีต้องสแกนนิ้วมีแบบ หลายอย่างอะนะก็เลยแบบอะไปลองสมัครดูนะครับผม ทีนี้ก็ทำได้ประมาณ7เดือนเว้ยแล้วก็แบบทำจนได้โบนัสเลยนะครั้งแรกในชีวิตเลยผมก็แบบรู้สึกว่ากูเข้ามารู้ในระดับหนึ่งแล้วแหละไม่อยากรู้มากกว่านี้แล้วอยากจะมาทำยูทูบอยากจะเป็นนายตัวเองทำธุรกิจของตัวเองนะครับผมก็ตัดสินใจ ขอเปลี่ยนจาก ประจำมาเป็นพาร์ตไทม์นะครับผมทีนี้ แต่พอทำพาร์ตไทม์นี่ก็คือ นี่แหละ มี ทำยูทูบไปด้วยเอาเวลาว่างไปออกกำลังกายนะครับมาทำพาร์ตไทม์บ้างอะไรบ้างแต่จะหยุดจะอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยากเว้ยจะขอหยุดมันก็ต้องแบบดูเพื่อนด้วยหยุดมากก็ไม่ได้เพราะว่าพนักงานร้านก็ต้องการเราอะไรประมาณนี้คือแบบ วุ่นวายโคตรน่าเบื่อนะครับ <chuckles> แต่เล่าประมาณนี้แล้วกันสุดท้ายปุ๊บ พอ จบจากพาร์ตไทม์ ที่นี่นะผมก็มาเป็นไรเดอร์นะครับซึ่งก็เป็นเหมือนตอนนี้แล้วก็ทำยูทูบไปด้วยทำไรเดอร์แล้วก็ทำยูทูบควบไปนะครับผมอะประมาณนี้แล้วกัน คือวันนี้เราจะมาคุยเรื่องดีของงานประจำใช่เปล่าแต่ที่กูบ่นไปเนี่ยมีแต่ข้อเสียทั้งนั้นเลยนะครับ Anyway งานพาร์ตไทม์หรืองานประจำเนี่ยมันมีข้อเสียจริงเว้ยแต่แน่นอนข้อดีมันก็มีเหมือนกันอย่างแรกเลยนะ คือคุณเกิดมาทั้งทีอะคุณจะไม่อยากลองอะไรหลายๆอย่างเลยเหรอวะถ้าสมมุติแบบ มีผลไม้อยู่5อย่างเงี้ยมีกล้วยมะละกอแอปเปิลส้มมะพร้าวแล้วคุณแบบเฮ้ยกิน มะม่วงแล้วแม่งอร่อยดีว่ะแล้วคุณก็จะไม่กินอย่างอื่นเลยเหรอ ไอ้คุณควรลองหลายๆอย่างแล้วจะได้รู้ว่าเราชอบอะไรไม่ชอบอะไรคือมันแบบบางคนเนี่ยเขาเกลียดงานประจำหลายๆคนเลยแหละรวมถึงผมนะครับผมเลยมาทำธุรกิจอะไรประมาณนี้แต่มันก็มีคนที่เขารักงานประจำของเขามากๆเว้ยแบบเซลส์แมนที่แบบอาจจะขายได้ดีมากเป็นดาวรุ่งของบริษัทนะครับรักเพื่อนร่วมงานรักบริษัทรักเจ้านายนั่นนี่นู่นมันก็มีหรืออาจารย์หรือว่า ตำรวจหมออะไรเงี้ยที่เขาแบบรักในการช่วยคนไข้รักในการที่แบบว่าทำงานของเขามันก็มีเว้ยฉะนั้นเราควรไปลองให้รู้ก่อนว่าเราชอบหรือไม่ชอบยังไงขอเล่านิดหนึ่งแล้วกันนะก็คือตอนที่ทำงานที่ย่างเนยนะครับผู้จัดการเขาเนี่ยซื้อทุเรียนมาเว้ยแล้วเขาก็แบ่งให้ผมกินแต่ผมเนี่ยไม่ชอบทุเรียนคือกูเกลียดทุเรียนเพราะแม่งเหม็นนะครับผมแต่ผมก็แบบลองถามตัวเองดูว่าเฮ้ยกูเกิดมาทั้งทีกูจะไม่อยากลองเลยเหรอคือกูอาจจะไม่ชอบก็ได้แต่แบบกูรู้ได้ไงว่ากูไม่ชอบกูยังไม่เคยกินเลยด้วยซ้ำแค่เคยได้กลิ่นผมก็แบบอะโอเคกินดูแล้วคุณรู้อะไรเปล่าแม่งอร่อยเว้ยไอ้เหี้ยทุเรียนแม่งอร่อยแม่งแบบอ้าวใช้ได้นี่หว่าเฮ้ยมันไม่เหมือนกับกลิ่นที่เราได้กลิ่นเออมันก็อร่อยดีนะเนี่ยแต่คือตอนเนี้ยผมก็ไม่ได้ชอบทุเรียนอยู่ดีนะเพราะแบบ1กูจะชอบไปทำไมแม่งเปลืองตังค์2แม่งเหม็นนะครับก็แบบมันก็อร่อยดีแบบกินได้แต่แบบเฉยๆว่ะอะไรอย่างงี้แต่อย่างน้อยคือผมก็รู้แล้วไงว่าเออกูชอบหรือไม่ชอบยังไงนะครับฉะนั้นเหมือนกันกับการทำงานประจำลองไปทำงานดูก่อนนะผมว่าจะชอบหรือไม่ชอบแล้วก็ข้อ2นะครับคือคุณได้ประสบการณ์ในการที่แบบไปเล่าให้ลูกหลานฟังไอ้เหี้ยคุณเคยเห็นไอ้นี่เปล่าถ้าคุณเคยอ่านหนังสืออย่าง 4 Hour Work Week อย่างเงี้ยเขาก็แบบว่าเนี่ยตอนเด็กนะครับผมเคยทำอย่างงี้ผมไปทำงานพาร์ตไทม์แบบนี้ทำอย่างงู้นทำอย่างงั้นผมนี่แบบต้องลำบากตรากตรำจนกว่าจะมาถึงวันนี้แต่ถ้าคุณแบบเกิดมาปุ๊บมีธุรกิจของที่บ้านแล้วคุณก็แบบต่อยอดมาจนแบบคุณอาจจะประสบความสำเร็จก็ได้แต่มันแบบ story คุณมันดูแบบไม่ spicy อะมันแบบมันดูขาดอะไรสักอย่างนะครับผมฉะนั้นถ้าคุณไปลองอะไรอย่างเงี้ยมันมีประสบการณ์ให้แบบเล่าให้ลูกหลานฟังนะครับเพิ่มความน่าตื่นเต้นความสนุกของ story ของตัวคุณนะครับสามารถมาแชร์ให้คนอื่นฟังแบบนี้ได้นะครับผมก็สามารถแชร์ได้ว่าเออที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างอะไรยังไงบ้างมีความรู้ที่ผมแบบสามารถแชร์ได้อะไรประมาณนี้เว้ยต่อไปคือการที่คุณได้เรียนรู้ soft skill เว้ย soft skill คืออะไรมันคือ skill ที่ไม่สามารถวัดค่าได้พูดอย่างงี้ดีกว่าเพราะว่าการพูดนะครับมันก็คือ soft skill แต่คุณจะมาวัดยังไงว่าเฮ้ยคนนี้กับคนนี้ใครพูดเก่งกว่ามันวัดได้ไม่เป๊ะขนาดนั้นแล้วก็อย่างการที่แบบดูแลตัวเองให้หน้าตาดีอย่างเงี้ยมันคือ soft skill นะเว้ยการแต่งตัวให้ดูดีให้ดูหล่อนี่คือ soft skill มันคือ skill นะเว้ยมันต้องพัฒนานะครับผมซึ่งไอ้พวกเนี้ยมันสามารถไปต่อยอดในชีวิตจริงได้เพราะว่าในโลกจริงเนี่ยมีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่า Halo Effect พูดง่ายๆคือ Beauty Standard พูดอย่างนั้นก็ได้นะครับคุณหน้าตาดีอะคนจะ treat กับคุณดีมากขึ้นคนจะคิดว่าคุณเป็นคนดีมากขึ้นคนจะคิดว่าคุณฉลาดมากขึ้นอันนี้จริงๆเว้ยลองไป search ก็ได้ Halo Effect Halo นะครับ Anyway Soft skill ก็มีหลายอย่างนะครับเช่นแบบการที่รับมือกับลูกค้าที่หัวควยการที่ควบคุมอารมณ์ตัวเองการที่แบบไม่ชักสีหน้าการที่สร้าง connection อะไรประมาณเนี้ยพวกนี้มันคือ soft skill ทั้งหมดแล้วมันมีประโยชน์มากๆนะครับแล้วอย่างที่ตอนที่ผมไปทำงานใช่เปล่าผมก็แบบเจอลูกค้ามากหน้าหลายตานะครับผมก็ต้องรับมือว่าเออเขามาเป็นอย่างงี้เราควรจะรับมือยังไงเราควรที่จะไม่โกรธเราควรที่จะไม่แบบอารมณ์เดือดใส่อะมีสถานการณ์อย่างงี้เกิดขึ้นมาเราควรจะ ทำอะไรยังไงกับมันเราแบบมีการพัฒนาในการเป็น leader ที่แบบว่าเรานำคนอื่นนะเรานำพนักงานใหม่นะเราไปสอนพนักงานใหม่อะไรเงี้ยมันเจ๋งมากเลยมันเป็นประสบการณ์ที่โคตรเยี่ยมจริงๆคือมันมีด้านที่แบบ โคตรจะขมแต่ก็มีด้านที่แบบโคตรจะหวานนะครับฉะนั้น มันมีข้อดีของมันจริงๆเว้ย แล้วก็เหมือนที่ผมได้เล่าไปว่าผมได้สร้าง connection นั่นนี่นู่นใช่เปล่าซึ่ง connection มันก็ค่อนข้างดีและมีประโยชน์เว้ยแต่เข้าใจแหละพอคุณได้ยินคำเนี้ยคุณอาจจะคิดว่ามันดูแบบ negative ใช่เปล่าคุณลองเปลี่ยนใหม่คำว่า connection เนี่ยลองเปลี่ยนเป็นการสร้างเพื่อนนะครับสร้างคนรู้จักพอคนรู้จักมันก็แบบช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะครับ ผู้จัดการเขาเนี่ย ที่ย่างเนยนะครับพอผมรู้จักเขาปุ๊บเขาก็แนะนำผมให้ไปทำงานอิเวนต์ตรงนี้เนี่ยที่ผมไปเจอไอ้คนในอิเวนต์แล้วก็แบบทำให้เขาชวนผมไปเป็น Extra Netflix อะไรอย่างเงี้ย รวมถึงเขาก็ชวนผมไปแบบทำงานที่โรงแรมนะครับซึ่งก็ไปได้รับประสบการณ์ที่แบบค่อนข้างดีนะครับโรงแรมแบบสวยมากภัตตาคารชั้นดาดฟ้าอย่างงี้ชั้น46แบบสวยเชี่ยๆเลยเว้ยนะครับผมเป็นประสบการณ์ที่เจ๋งมากๆฉะนั้นการมี connection เนี่ยแม่งดีจริงๆหรืออย่างรุ่นพี่ไรเดอร์ของผมนะครับเขาเป็นคนที่ นามสกุลใหญ่โตคนหนึ่งนะครับบ้านค่อนข้างรวย blah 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 แต่ไม่ต้องพูดถึงเรื่องนั้นแล้วกัน แล้ววันหนึ่งเว้ยพ่อผมตกงานผมไม่มีตังค์ที่จะแบบช่วยเหลือครอบครัวไอ้เงินเก็บเนี่ยก็คือช่วยไปได้แค่เดือน2เดือนนะครับทีนี้ผมก็เลยต้องแบบหางาน มาทำจริงจังผมก็แบบอะไปขอพี่เขายืม ID Robin มาวิ่งเพราะตอนนั้นเนี่ย Robin ราคาค่อนข้างดีนะครับผมก็วิ่งๆๆได้แบบวันละ700-800อย่างเงี้ยทำให้สามารถแบบช่วยเหลือเกื้อกูลครอบครัวได้คือถ้าผมแบบไม่สร้างความรู้จักเนี่ยผมก็ไม่มีโอกาสสิ่งนั้นรวมถึงแบบแม้แต่ hobby เองนะเว้ยคือไม่จำเป็นต้องเรื่องงานคือพี่ผมเนี่ยเขาเป็นคนเล่นปืนนะครับเขาก็มี USP HK นะครับผมค่อนข้างสวยเลย9มม Two Tone ที่ผมไปเคยไปยิงปืนนี่แหละ ยิงปืนเป็นหนึ่งในสิ่งที่แบบ ผมอยากลองมากๆแล้วผมก็ชอบมากๆนะครับผมแต่ผมไม่เคยมีโอกาสเลยเพราะว่าผมไม่มีตังค์ไงแต่พี่เขามีปืนเขาบอกอะกูชวนมึงไปมึงไปกับกูไหมแต่ว่ามึงออกค่ากระสุนเองนะแบบเนี่ย พอเราได้รู้จักเขาเราได้สนิทกันทำให้มีโอกาสได้ไปยิงปืนซึ่งเป็นสิ่งที่ผมชอบมากๆเห็นเปล่าครับ connection แม่งดีจริงๆเว้ยคุณไปทำงานอย่างเงี้ยคุณสามารถแบบไปเจอคนหลายคนได้มากหน้าหลายตาคุณอาจจะแบบมองเห็นว่าแบบโอ๊ยไอ้นี่ดูแบบซอมซ่อดูไม่มีอะไรเลยแต่จริงๆแบบคุณไม่รู้หรอกว่าเขาเป็นใครคือคุณรู้ไหมว่าไรเดอร์เนี่ย ไรเดอร์นะครับคุณอาจจะแบบโอ้ไรเดอร์ตากแดดร้อนๆทำงานอย่างงู้นอย่างงี้อย่างงั้นมีคนที่เป็นอยู่ในรัฐสภาผมไม่แน่ใจว่าเขาเป็นสสสวหรือเขาเป็นใครนะครับแต่ว่าทำงานอยู่ในรัฐสภาได้เงินเดือนมากกว่าแสนขับไรเดอร์ขับให้แบบขับสนุกเฉยๆอะแบบขับเล่นๆได้3-4ตัวปุ๊บไปนั่ง Starbucks นั่งกินนั่งเล่นโทรศัพท์แล้วก็กดงานใหม่แล้วออกมาวิ่งอย่างเงี้ยเออมีนะครับผมหรืออย่างรุ่นพี่ผมเนี่ยนามสกุลโตที่ผมบอกเนี่ยคุณรู้ไหมเขามีเงินในบัญชี14ล้าน ไอ้สัสตอนเนี้ยเขาไปอยู่ต่างจังหวัดนะครับไปเรียนขับเครื่องบินแบบเรียนเล่นๆอะคือเรียนอะกูชอบเฉยๆอะขับเครื่องบินเครื่องบินเล็กอะแบบกูชอบกูเงินเหลือ เท่าไรวะค่าเรียนน่าจะ6หรือ8ล้านเนี่ยแหละผมจำไม่ได้ เออนะครับไรเดอร์นี่คือไรเดอร์นะเว้ยไรเดอร์คนนี้คือขับเป็นอาชีพเลยนะขับแบบ3 4 5ปีแล้วมั้ง เป็นไงอะนะครับผมฉะนั้น connection เจ๋งเหมือนกันและก็มันเป็นการฝึกบริหารเวลาและก็วินัยของเราด้วยนะครับเพราะแบบ การที่คุณไปทำงานเนี่ยเขาก็จะมีเวลาที่คุณต้องเข้างานเวลาที่คุณต้องเลิกงานคุณก็ต้องบังคับตัวเองแล้วว่ากูต้องนอนตอนไหนตื่นตอนไหนไปทำงานยังไงกินข้าวตอนไหนออกกำลังกายตอนไหน blah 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 เพราะว่าเราก็มีความสนใจหลายๆอย่างในชีวิตเนาะอาจจะแบบต่อยมวยด้วยออกกำลังกายด้วยเพิ่มกล้ามด้วย ทำงานด้วย blah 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 นะครับคุณก็ต้องฝึกการบริหารเวลารวมถึงบริหารเงินนะครับคุณได้เงินมาแต่ละเดือนคุณจะใช้ยังไงกินยังไงเก็บเท่าไรนะครับให้มีเงินเก็บคุณอยากจะได้ของนู่นนี่คุณต้องเก็บแบบไหน blah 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 นะครับผมอะคุณต้องลงทุนกับความรู้อาจจะซื้อหนังสือจะซื้อ คอร์สหรือจะซื้อ อะไรยังไงบ้างคุณก็ต้องแบ่งบริหารให้ดีนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับอันนี้คือแถมแล้วกันก็คือ Alex Hormozi นะครับเขาเป็นนักธุรกิจคนหนึ่งที่ผมชอบมากๆแล้วก็ชื่นชมมากๆเขาได้พูดไว้ว่าการทำงานประจำเนี่ยมันดีตรงไหนรู้เปล่าคือการที่คุณได้เงินด้วยแล้วคุณก็ได้เรียนรู้ด้วย เพราะว่าความรู้เนี่ยแม่งคือสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆลองคิดดูเว้ยถ้าคุณไปเป็นเซลแมนเนี่ยคุณไปสมัครเซลส์ขาย Home Pro ก็ได้อาจจะดูแบบว่าดูกระโปงดูนั่นนี่นู่นแบบกูเป็นนักธุรกิจดีกว่า blah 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 ใช่เปล่าแต่ถ้าคุณไปสมัครปุ๊บเขาพาคุณไปสัมมนานะครับไปฝึกการพูดฝึกการขายฝึกการโน้มน้าวใจ blah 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 แถมระหว่างนั้นคุณก็ได้ตังค์ด้วยได้เงินเดือนต่อเดือนคุณได้เงินค่าคอมคือแบบ คุณได้เรียนแล้วคุณก็ได้เงินด้วยคุณลองนึกดูคุณไปมหาลัยเนี่ยคุณได้เรียนแต่คุณเสียตังค์เรียนนะคุณเสียเดือนละเท่าไรอะคุณเสียเทอมละเท่าไรอะ4ปีนี้ก็ต้องกี่แสนก็ไม่รู้แต่คุณแบบได้แค่เรียนแถมคุณต้องเสียเงินอีกหลายอย่างในมหาลัยแต่ถ้าคุณแบบมาสมัครงานคุณได้ทำงาน คุณได้ฝึก soft skill คุณได้ฝึก skill ที่แบบดีๆแล้วคุณก็ได้ตังค์ด้วยนะครับฉะนั้น ลองดูครับผมทำงานประจำ ก็ถ้าดูถึงจนตอนนี้นะครับก็ขอบคุณมากๆแล้วแถมนิดหนึ่งแล้วกันก่อนปิดคลิปก็คือผมเนี่ยได้เขียนหนังสือไว้นะครับผมเกี่ยวกับเรื่องของการเป็นนายตัวเองทำธุรกิจหรือการหนีจากงานประจำอะไรประมาณนี้แหละก็ลองไปเช็คดูได้แล้วกันนะครับผมใต้ ลิงก์ description นะครับผม ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็มากนะครับผมชอบยังไงมีความคิดเห็นยังไงก็ลองเม้นต์บอกกันไว้ได้นะครับถ้าสงสัยตรงไหนเนี่ยลองถามไว้ถ้ารู้ก็จะตอบนะครับผมก็จะช่วยให้ได้มากที่สุดแล้วกันประมาณนี้นะครับผมบ๊ายบาย